เยลลี่ไม่ใช่คนนอก คนนอกที่ไหนแต่ยอมทำเพื่อครอบครัวขนาดเนี้ย
พอลูกฉันกลับมาก็รีบฟ้องลูกฉันเลยนะ
แล้วผมไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบเนี้ยจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา
เราจะทำอะไรก็ได้
หุบปากเลยนะปลายฟ้าไม่ต้องเรียกฉันว่าพี่เลยนะ
บีม ไปเป็นอาทิตย์เลยเหรอลูก
ครับแม่
แบบเนี้ย ก็ไม่มีใครมาดูแลแม่ละสิ
ที่บ้านยังมีเยลลี่ กับปลายฟ้าอยู่นะครับ
อย่างน้องแกอะแม่จะไปพึ่งอะไรได้
แม่อะ
เดี๋ยวผมทำงานเสร็จจะรีบกลับมานะครับ ปลายฟ้า พี่ฝากดูแลแม่ด้วยนะ
รู้แล้วนะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
งั้นผมไปก่อนนะครับ
จ้ะ
อ้าวเยลลี่ มาพอดีเลย ระหว่างที่พี่ไม่อยู่อ่ะพี่ฝากดูแลแม่ด้วยนะ พี่ไปก่อนนะ
ค่ะ แม่คะ เสื้อผ้าแม่หนูเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ หนูทำความสะอาดบ้านอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าแม่มีอะไรก็เรียกหนูได้เลยค่ะ
ถ้าพี่บีมไปแล้วอะ งั้นก็ทางสะดวกแล้วค่ะคุณแม่
พี่แกไปทำงานต่างจังหวัดตั้งหลายวัน ทีเนี้ยเราจะได้ใช้นางเยลลี่ได้เต็มที่สักทีนะลูก
ใช่ค่ะ อ่ะ ของแกเอาไปซะ
นี่ แม่หายป่วยแล้วเหรอคะ
แม่ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ลูกชายฉันอะไปทำงานต่างจังหวัดตั้งหลายวัน งั้นแกก็ไปนอนในห้องเก็บของแล้วกัน
แต่ว่า
แกเป็นแค่สะใภ้ แม่ฉันสั่งให้ทำอะไร แกก็ทำสิ เพราะยังไงซะ แกก็เป็นแค่คนนอกไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้
วันเนี้ยลูกชายฉันไม่อยู่ คนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านหลังเนี้ยก็คือฉัน ลูกสาวฉันอะกำลังท้องอยู่ แล้วห้องที่แกนอนอะมันก็โล่ง แล้วก็สว่างกว่า ฉันจะให้ลูกสาวฉันอะ ไปนอนที่ห้องนั้น ส่วนแกอะก็ไปนอนในห้องเก็บของ
ก็ได้ค่ะ
มองอะไรล่ะ รีบไปสิ
อ๋อ แล้วก็ไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ลูกฉันด้วยนะมันสกปรกไปหมดละ แล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูล้างห้องน้ำให้สะอาดด้วยล่ะ
ค่ะ
คุณแม่นี่สุดยอดไปเลยนะคะ
นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะ ต่อไปอ่ะแกอยากได้อะไรอ่ะแกก็สั่งให้มันทำได้เลยนะ มันเป็นสะใภ้อ่ะ ก็เหมือนเป็นคนใช้ในบ้านเรานั่นแหละ
ได้เลยค่ะคุณแม่
โอ๊ย นี่ทำอะไรเสียงดังนักหนาเนี่ยปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่เยลลี่ฉันบอกให้ปิดไง ปิด ไม่ต้องใช้เลยนะเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย เสียงดังฉันรำคาญใช้มือเก็บเอาน่น
เออ ปลายฟ้า ช่วยขยับให้พี่ได้ไหม พี่จะเก็บขยะตรงนั้นอะ
ไม่เห็นเหรอว่าฉันท้องอยู่อ่ะ มันขยับลำบาก
งั้น ช่วยเก็บให้พี่ได้ไหม
นี่แกกล้าใช้ฉันเหรอ แม่คะ เยลลี่ใช้หนูเก็บขยะค่ะแม่ แม่คะ โอ๊ย ปวดท้องอ่ะ แม่คะ
นี่ ลูกฉัน ท้องอยู่นะแกกล้าใช้ลูกฉันได้ยังไงอะ
โอ๊ย ตะโกนเมื่อกี้แล้วเจ็บคอจังเลยอะ ช่วยไปเอาน้ำอุ่นมาให้ฉันหน่อยสิ แม่คะ
เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ อ่ะ น้ำ
โอ๊ย ร้อนอะ นี่แกตั้งใจให้มันลวกมือฉันใช่ไหม มันร้อนเกินไปไปเปลี่ยนมาใหม่เลยนะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเอาน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำร้อน
นั่นแกทำอะไรอยู่น่ะ
ซักผ้าค่ะ
ฉันรู้ว่าแกซักผ้าแต่ใครให้แกใช้เครื่องซักผ้า แกต้องซักมือเท่านั้น ซักเสื้อผ้าของลูกสาวฉันให้ด้วยล่ะ แล้วก็ซักให้มันเร็วๆด้วย มีงานบ้านอีกหลายอย่างที่ต้องทำ
โอ๊ย ปวดขาจังเลยอ่ะ เยลลี่มานวดขาให้ฉันหน่อยสิ
แต่ว่า พี่ซักผ้าอยู่นะ ยังไม่เสร็จเลยอะ
แม่คะ ระหว่างซักผ้า กับนวดขาให้หนูอะ อะไรสำคัญกว่ากันเหรอคะ
ก็ต้องนวดขาให้ลูกอยู่แล้วสิ ซักผ้าเดี๋ยวค่อยทำ มานวดขาให้ลูกฉันก่อน
แต่ว่า
ไม่ตกไม่แตะอะไรทั้งนั้นน่ะ เร็วสิมานวดขาให้ลูกฉัน ฉันบอกให้นวดก็ต้องนวด มองหน้าอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
นวดให้มันเหมือนคนมีแรงหน่อยสิ เร็วๆ โอ๊ย มันแรงไปเบาๆหน่อยสิ
เยลลี่ พี่กลับมาแล้ว
พี่บีม ไหนพี่บอกว่าจะกลับมาพรุ่งนี้ไงคะ
พอดีงานพี่เสร็จไวอ่ะพี่ก็เลยได้กลับมาก่อน แล้วนี่ แม่กลับไปฟ้าไปไหนหมดอ่ะ
เออ น่าจะอยู่ข้างบนกันนะคะ พี่กลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวฉันช่วยถือของนะคะ มาค่ะ
เสื้อผ้าพวกนี้ เป็นของปลายฟ้าไม่ใช่เหรอ ทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ อย่าบอกนะ ว่าคุณซักเสื้อผ้าให้น้องอ่ะ นี่คุณจะซักเสื้อผ้าให้น้องทำไม นี่แม่เป็นคนสั่งให้คุณทำใช่ไหม
เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันทำได้ ก็ เราเป็นคนครอบครัวเดียวกันนี่คะ
ตอนผมไม่อยู่อ่ะ คุณคงลำบากมากสินะ งั้น เดี๋ยวผมเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บบนห้องเอง คุณจะได้ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ ปลายฟ้าน้องคุณ เขาอยู่ห้องเราอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเอาไปเก็บในห้องเก็บของให้
เดี๋ยว ไปฟ้าอยู่ห้องเราได้ไงอะ นี่แม่จะทำเกินไปแล้วนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมไปคุยกับแม่เอง
จะคุยอะไรกับแม่เหรอ แหม พอลูกฉันกลับมาก็รีบฟ้องลูกฉันเลยนะ ไม่พอใจเหรอ นี่ฟ้องอะไรไปบ้างแล้วล่ะ
เยลลี่ครับไม่ได้ฟ้องอะไรนะครับ แม่ครับ เยลลี่เข้ามาเป็นลูกสะใภ้บ้านเรา เขาก็เหมือนลูกสาวแม่คนหนึ่ง ทำไมแม่ทำแบบนี้ แม่ให้เยลลี่ไปนอนห้องเก็บของได้ไง ไหนจะเรื่องซักเสื้อผ้าน้องอีก แม่เห็นเยลลี่เป็นอะไร เยลลี่เขาเป็นลูกสะใภ้แม่นะ
ลูกสะใภ้อะไรล่ะ พี่เยลลี่อ่ะก็เป็นแค่แม่บ้านแค่นั้นแหละ ก็แม่บอกมาแบบนี้อ่ะ เราก็จ่ายค่าสินสอดไปแล้วไง เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ได้
หุบปากไปนะปลายฟ้า พูดอะไรอ่ะให้เกียรติเยลลี่ด้วย เขาเป็นพี่สะใภ้แกนะ ถ้าพูดจาแบบนี้อีกอ่ะไม่ต้องเรียกฉันว่าพี่เลยนะ แล้วผมไม่คิดเลย ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา
นี่บีม เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เองอะ ทำไมแกต้องตะโกนด่าน้องแบบนี้ด้วยอะ น้องแกอะเขาท้องอยู่นะ อ๋อ นี่เพราะคนนอกใช่ไหม ที่ทำให้ลูกอะเปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ย
เยลลี่ไม่ใช่คนนอก คนนอกที่ไหนแต่ยอมทำเพื่อครอบครัวขนาดเนี้ย แบบเนี้ย แม่ยังมองเยลลี่เป็นคนนอกอยู่อีกเหรอ
ก็เรื่องพวกเนี้ย มันเป็นสิ่งที่สะใภ้ควรจะทำอยู่แล้วนี่
มันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำหรอกครับแม่ แม่ลองคิดกลับกันดูบ้าง ถ้าปลายฟ้าโดนแบบนี้บ้าง แม่จะรู้สึกยังไงล่ะครับ ถึงแม่จะไม่รู้สึก แต่ผมรู้สึก ถ้าแม่กับน้องยังเป็นแบบนี้ งั้นเราแยกกันอยู่ดีกว่าครับ อยากทำอะไรในบ้านนี้ก็เชิญ ส่วนผมกับเยลลี่ จะไปอยู่ที่อื่น ครับที่อยู่ได้ แต่ครับใจมันอยู่ยาก
เดี๋ยวก่อนค่ะ เอาของเธอคืนไป
นี่ แม่คะ